สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำไปเรื่อยในกระพักนะครับ วันนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พักผ่อนตกป่าแบบชิวๆพอดูห้องนะครับ ดูว่าวันนี้จะเป็นจะได้นะครับเขาจะรอดปลามหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ลงเบสไปได้สักกำแล้วนะครับ เบสผมก็จะมีอยู่สี่ชุดนะครับ อ่า ผมจะใจเบสผมจะใจเป็นเบสชุดน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับนะครับ การเป็นสีเป็นสีนะครับ ครับ ผมได้สั่งมานะครับ อ่าคันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับ มาดูว่าเขาจะตกป่าได้ก่อนนะครับ เปิ่นห้องว่ากันเด็กนะครับ แต่ตะกี้นะครับ ผมมาตันได้เปิดกล้องเตือนนะครับ ก็มีปลากินขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลานิ้นนะครับไส้สวยๆแล้วนะครับ หวังว่าวันนี้เขาต้องรอดปลามแน่นอนครับ เพราะเขาได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เอามาติดตามดูกันต่อไปยาวๆนะครับว่าเป็นจะได้นะครับ กับการพักผ่อนตกปลานะครับ เป็นกีฬากิจกรรมอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบทำในยามว่างนะครับ ครับนี่เรามาดูกันต่อไปยาวๆนะครับนั่นนะครับ ตอนนี้ก็เลยได้เปลี่ยนเหยื่อเม็ดที่สองแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อไปนะครับเราจะได้ตัวที่สองก่อนนะครับ เอาละครับ อ่าหน้าๆครับ ตอนนี้หลังจากได้ลงยาชุดที่สองลงไปนะครับ ความสงบเงียบก็หายไปนะครับ เพราะเกิดอาการ <laughs> เป็นคลื่นน้ำนะครับคลื่นลมนะครับ แรงมากนะครับแต่ปลายสายก็ยังเงียบอยู่นะครับ มาดูว่าวันนี้เขาจะได้ป่าไปทำกับข้าวกันก่อนนะครับ เอาละครับ เริ่มมีอาการครับปลายคันเริ่มมีอาการแล้วครับครับคันเด็กของเขานะครับ เริ่มมีอาการกระตุกที่ปลายคันครับ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ คันสีส้มครับ ยังหมดติดนะครับยังเงียบอยู่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ <laughs> ไส้สวยๆครับ เอาละครับ ปลานิลครับไส้สวยๆครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ยเจ้า เอาละครับ ไส้สวยๆครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ข้างลายครับ สวยๆแล้วครับ ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ ฟาวครับ ตัวนี้ฟาวครับ วัดเวาครับ เอาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว โอ้บติดครับ กินจัดแห้งเต็มติด กินรุนแรงเหลือเกิน โอ้ย ติดครับ หลุดครับผม เอาละครับ ตอนนี้คลื่นลมก็ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปลาก็เงียบหายไปครับเป็นระยะระยะนะครับ พอมีคลื่นลมปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ มารอดูกันต่อไปครับ ครับ สำหรับคนที่ สนใจในการตกเบ็ดนะครับ หรือมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่บ่บ่บ่มีงบนักนะครับก็สามารถ หาซื้อมาเล่นได้นะครับ เบ็ด คันเล็กๆอย่างนี้นะครับ แค่คันมันก็ร้อยกว่าบาทนะครับ รวมลอกก็ประมาณ อ่าสามร้อยนะครับสามร้อยปลายสี่ร้อยนะครับก็ตกได้นะครับปลาก็กินเหมือนกันนะครับ บ่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องเป็นกัน อ่าที่ แพงๆนะครับ คนมีสำหรับคนมีงบน้อยนะครับหรือว่ามือใหม่นะครับ ก็สามารถ ตกปลาได้เหมือนกันนะครับ หาคันเล็กๆมาเล่นก่อนนะครับ ปลาก็กินเหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับก็มีปลาชะโดนะครับเข้ามากวนนะครับ ซึ่งปลา อย่างอื่นก็เลย เงียบๆนะครับ กินแบบห้างตัวไว้เลยครับ เอาละครับ อ้าว ข้างลายครับ ใส่สวยๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็มีลมมาแล้วครับมีคลื่นมีลมมาครับปลาก็เริ่มเงียบครับ รู้สึกว่าวันนี้ จะมีฝนตั้งเข้ามืดมาพุ่นนะครับ ครับ เดี๋ยวสงสัยเขาจะได้ <laughs> เก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันแล้วครับ ก่อนอื่นเรามาดู ปลากันก่อนครับผลงานวันนี้ครับ สามสี่ ชั่วโมงครับ พอจะได้สักเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ถือว่าประปามนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ถ้าใครถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ดูกันเพลินๆครับ เป็น เอ่อ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เพื่อมาเป็นการ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วมารอดูว่า คลิปหน้านะครับ เราจะไปตกตกปลากันที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดี มืดฝนมาแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ